รีวิวพร้อมขายสำหรับมีดพับเดินป่าพกพาสะดวกนะครับ ลักษณะเป็นมีดพับสปริง ขนาดเล็กนะครับ สำหรับคนที่ชอบเดินทางไกลแล้วไม่อยากพกไปให้แบบหนัก เป็นภาระหรือว่าอะไรอย่างนี้ก็สามารถ เลือกเจ้าตัวนี้ได้นะครับ เพราะว่าน้ำหนักค่อนข้างที่จะเบา เริ่มจากซองผ้านะครับ เป็นซองผ้าไนลอนสีดำ เปิดปิดใช้เป็นตีนตุ๊กแกนะครับ แล้วก็มีรูสำหรับร้อยเข็มขัดหนึ่งรูนะครับ ส่วนในด้านของด้ามจับนะครับ จะเป็นด้าน จะเป็นลาย เรซินเขากวางนะครับ ตอกได้หมดสองจุดนะครับ วัสดุที่ใช้นี่จะเป็นอะคริลิกนะครับ ตรงนี้ แล้วก็มีหมุด ใหญ่หนึ่งจุดที่ช่วยยึดด้ามจับกับใบมีดนะครับ อันนี้ด้ามจับนะครับ จะยาวอยู่ที่ สิบเอ็ดเซนติเมตรนะครับ เปิดใบมีดออกมานะครับ ใบมีดเป็นใบมีดสีเงินนะครับ มีโลโก้สแตนเลสอยู่ตรงนี้ เปิดคมแล้ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สามารถใช้งานได้เลยนะครับ ซื้อไปแล้ว ตัวของใบมีดนี้จะยาวอยู่ที่ ประมาณ เก้าเซนติเมตรนะครับ เมื่อเปิดใบมีดพร้อมใช้งานแล้วนะครับ ก็จะยาวอยู่ที่ ยี่สิบเซนนะครับ สำหรับคนที่ จะใช้งานแล้วแบบกลัวกำเผลอไปโดนตรงนี้ กลัวมีดจะหักลงมาโดนนิ้ว เราก็สามารถล็อกตรงนี้ได้นะครับ ถ้าล็อกแล้วก็กดต่อให้เรากดแรงแค่ไหนใบมีดก็ไม่สามารถลงมาได้นะครับ ก็จะปลอดภัยเวลาที่เราใช้งานแล้วเราเสียวว่าเราจะไปโดนแล้วใบมีดจะหักลงมานิ้ว โดนนิ้วเราก็ไม่ต้องห่วงนะครับ ตรงนี้ปลอดภัยนะครับ ใช้เสร็จแล้วเราก็สามารถล็อกตรงนี้ได้นะครับ กันที่ว่าเราเผลอไปโดนเองแล้วมันจะแทงเรานี่ก็ไม่ต้องห่วงนะครับ นี่ปลอดภัย สำหรับใครที่สนใจนะครับ ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะครับ ไม่รวมค่าจัด หนึ่งร้อยสิบเก้าบาทครับ ขออภัย หนึ่งร้อยสิบเก้าบาท ไม่รวมค่าจัดส่งนะครับ สำหรับคนที่โอนเงินค่าจัดส่งจะอยู่ที่ห้าสิบบาทนะครับ แต่ถ้าเก็บเงินปลายทาง ค่าจัดส่งจะอยู่ที่แปดสิบบาทนะครับ สนใจก็โทรมาที่เบอร์นี้ได้เลยนะครับ หรือผมก็จะขึ้นเบอร์เป็น ชื่อคลิปไว้ให้อยู่แล้วก็สามารถกดโทรมาได้เลยนะครับ ถ้าสนใจ